ขอขออนุญาตถามคำถามได้ไหมพี่
ไม่ว่างเลยครับขอโทษทีกำลังดู
โอเคนี่อันนี้คือด่านใช่ไหมครับช่วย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 ตอบผมเลยครับ คือถ้า ด่านใช่ไหมพี่ช่วยบอกผมหน่อยอะ คือตอนเนี้ยพวกผมกำลังสู้เรื่องเกี่ยวกับเนี่ยการตั้งด่านที่ไม่เป็นธรรมหรือว่าด่านอะไรประมาณเนี้ย คือด่านตรงเนี้ยผมเข้าใจถ้าคุณบอกว่ามันเป็นด่านนี่คือด่านต้องประกอบไปด้วยอะไรอะครับพี่ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ อยากจะถามว่านี่คืออะไร โอเคครับ คือนี่ตอนนี้พี่เขาไม่ตอบอะไรผมเลยนะครับผมผมต้องการจะรู้ว่านี่คือด่านใช่ไหมครับพี่ นี่ผมบันทึกวิดีโอครับพี่ขออนุญาตแล้วครับพี่
ให้เขาบันทึก
โอเคครับ
แต่เราไม่ตอบ
ไม่ตอบโอเคงั้นเดี๋ยวไม่ไม่ตอบคือผมเป็นประชาชนผมอยากรู้อะพี่ว่านี่คือด่านใช่ไหมครับ ด่านใช่ไหม ด่านกวดขันวินัยจราจร ใช่ไหมครับ คือตามที่ผมเข้าที่ผมได้รู้มาในด่านต้องมีป้ายไฟ แล้วก็ต้องอยู่ห่างป้ายรถเมล์ แต่ถ้าพี่จะกวดขันวินัยจราจรเนี่ย คือทำไมต้องกวดขันแต่มอเตอร์ไซค์ครับพี่ คือเราเข้าใจว่าด่านที่บังคับให้มอเตอร์ไซค์วิ่งซ้ายเนี่ยมันมีมันมีมันมีหลายกรณี สวัสดีครับ
เอายังไงยังไงว่ามาดิ
ผมอยากจะถามว่านี่คือด่านใช่ไหมครับ
ครับผม
ด่านด่านอะไรครับผม
กวดขันวินัยจราจรและป้องกันอาชญากรรม
โอเคครับแล้วต้องต้องมีอะไรบ้างครับด่านที่ถูกต้อง
ต้องมีกลวยมีนายตำรวจ
ใช่มีป้ายไฟมีป้ายบอก
ไฟไม่ไม่จำเป็นครับอันนั้นเป็นส่วนประกอบเล็กๆครับ
ทุกอย่างมันก็ต้องทำให้ถูกต้องเลยครับถ้าถ้าคุณคิดว่าเป็นด่านมันก็ต้องถูกต้องทุกอย่างใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นกวดขันวินัยจราจรครับมันไม่ใช่ด่านวัดแอลกอฮอล์ด่านใหญ่
โอเคกวดขันวินัยจราจรเนี่ยคือคุณต้องกวดขัน รถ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 ทุกประเภทใช่ไหมครับ
คุณคุยกันนะ
ไม่ถ้าถ้าท่านไม่คุยกับผมไงผมก็อยากจะรู้คือทุกวันเนี่ยคุณกวดขันแต่มอเตอร์ไซค์ไง
นี่เนี่ย
คือถ้ากวดขันวินัยจราจรเนี่ยคุณต้องกวดขันทุกคันใช่ไหมครับ
คุณคุยกันนะตำรวจคุณคุยกับผู้กอง
เขาไม่คุยกับผมไงก็ผมเลยจะมาถามว่า คือผมไม่อยากจะถามไง คุณคุณต้องให้คำตอบประชาชนได้ในเมื่อผมเป็นประชาชนผู้เสียภาษีแล้วผมอยากจะรู้ว่าการตั้งด่านเนี่ยคุณตั้งเพื่ออะไรอะครับผม ถ้ากวดขันวินัยจราจรเนี่ยคุณต้องกวดขันหมดไหมอย่างคุณจะโบกมอเตอร์ไซค์ให้ ดูใบขับขี่หรือใบสั่งเนี่ยผมแนะนำให้คุณโบกรถยนต์ด้วยได้ไหมครับพี่คุณจะมาโบกแต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเหมือนกับว่ามอเตอร์ไซค์เป็น ชนชั้นสองที่แบบ ไม่ไม่ไม่มีไม่มีค่าอะไรอ่ะทั้งที่พวกผมก็ได้ทำเหมือนกันนะพี่ พี่ไม่ตอบผมเลยเหรอพี่ โอเคพี่ไม่ตอบผมถึงผมเป็นคนอื่นพี่ สวัสดีครับ อันนี้ โดนข้อหาอะไรครับพี่
ไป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 คุณไปคุยร้อยเวร
ร้อยเวรไม่คุยกับผมผมต้องคุยกับคนอื่นครับผม อันนี้สอนอ สอนออะไรครับ
คุณไปไกลๆเลยคุณจะมาวุ่นวายกับ
ผมไม่ได้วุ่นวายอ้าวผมผมแค่อยากถามไงว่านี่คือด่านใช่ไหม
คุยร้อยเวรหัวหน้า
ด่านไม่คุยกับผมไงพี่ต้องใช้กิริยาผมดีๆครับผมเป็นประชาชนผู้เสียภาษีครับผม
ก็ผมเสียไม่ภาษีอะ
ผมไม่รู้ไงก็ผมเสียไงผมเป็นประชาชน โอเคตอนนี้ด่านนี้ไม่มีใครคุยพี่โดนข้อหาอะไร
ถ้าผมวิ่งซ้ายไปวิ่งขวา
ฮะ ไปวิ่งขวาโอเคพี่ใช้มาตราสามสิบสี่สามารถแซงรถได้พี่ไม่โดนครับ มาตราสามสิบสี่สามารถออกขวาได้หรือว่าแซงได้ในกรณีพี่ต้องการใช้ความเร็วต่ำ
ที่ไปเป็นรัฐมนตรีแจ้ง
ผมผมไม่เป็นครับพี่คือตอนนี้พวกผมกำลังจะช่วยกันอยู่ไงครับพี่อันนี้โดนข้อหาอะไรครับพี่คนนี้โดนข้อหาอะไร พี่จะบอกหน่อยได้ไหม
คุณจะไปถ่ายอะไรผมเนี่ย
ผมไม่ได้ถ่ายผมถ่ายตรงนี้ผมมีสิทธิ์ถ่ายผมเป็นประชาชนผู้เสียภาษีผมมีสิทธิ์ถ่ายครับเจ้าหน้าที่ทำงานผมถ่ายได้เมื่อวานนี้ผมไปประชุมกับบจนแล้วครับ เขาบอกว่ามีสิทธิ์ถ่ายได้ครับพี่พี่ไม่เชื่อพี่ไปถามหัวหน้าพี่ดูว่ามีสิทธิ์ถ่าย
คุณไป